ผลิตภัณฑ์ไมโลและอาหารเช้าไมโลซีเรียลโฮลเกรนโดยบริษัทเนสเล่ไทยจำกัด ร่วมกับกรมพละศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท กระทรวงศึกษาธิการ จัดแถลงข่าวเปิดตัวการแข่งขันฟุตซอลเยาวชนไมโลฟุตซอลแชมเปี้ยน 2015 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเดิมสนามสู้ศึกในรอบคัดเลือก 31 กรกฎาคมนี้ ภายในงานพิธีเปิดได้โค้ชรัง ดรชาญวิทย์ผลชีวิน สุดยอดกูรูแห่งวงการกีฬาไทย เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน นักฟุตบอลทีมชาติไทยระดับตำนาน ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ดาวยิงทีมชาติไทย และเหล่าดารานำทีมโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และฮั่นเดอะสตาร์แท็กทีมมาร่วมสร้างสีสัน พร้อมด้วยน้องๆแชมป์เก่าร่วมโชว์ลีลาเด็ดณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยการแข่งขันไมโลฟุตซอลแชมเปี้ยนปีนี้เป็นปีที่ 6 ของการจัดการแข่งขัน และในปี 2015 ครอบคลุมกว่า 700 ทีมทั่วประเทศจากทุกภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นการแข่งขันฟุตซอลระดับประเทศสำหรับเยาวชนไทยรายการใหญ่ที่สุด ติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่ www.milo.co.th